ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านครับผม ก็เจอกันกับทรัพย์มหาศาลโอ้ นี่ครับสายพานลำเลียง ตอนนี้ทรัพย์มหาศาลเซอร์วิสอยู่ที่โรงน้ำตาลสุรินทร์ครับ ก็ มาใส่มอเตอร์เร่งเครื่องเจ้า ZX 200ครับแล้วก็ใส่หม้อน้ำเจ้า EX 300ครับนะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ รอ test ดูครับผม โอ้รถอ้อยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยครับผม สายพาน ก็ชมบรรยากาศกันครับ ยกอ้อย ดูเจ้าเบอร์6ครับ TX 300ยกครับผม นะ ยกทีมีแต่3 ตันนะครับนะ มีแต่3 ตัน อ้อยค่อนข้างที่จะยาวครับผมนะ โอ้ โอเคเนาะ
ไม่มืดมือแล้วครับ ไม่ต้องไปช่วยมือแล้ว ไปเปิดประตูได้ปิดประตูได้แล้วทาง โอเค หวังว่าจะใช้ได้นาน สีเงิน
<laughs> ก็ เสี่ยงดวงครับ
หวังว่าจะเป็นส่วนน้อยอะช่าง ปกตินี่แย่สุดก็3 เดือนใช่ไหมครับ
อ้อยหมดซะแล้ว ไม่เห็นมาเลย
ก็วิ่งมาเรื่อยๆ
ครับ
เมื่อวานวิ่งตามเขาจริงเขาลืมมีดไว้เขาลงเขาลืมมีดวิ่งตามมีดนึกว่าไปไล่ตีเขา อ๋อนึกว่าไปไล่ตีเขา ผมไม่ขับ ทำไมอ่ะ มีดลืมมีดเลย จำหน้าไม่ได้ด้วยนะ ได้ไม่ทำ เขาอาจจะคิดว่าไปอ่ะเพราะอะไร
โอ้โล่งเลยครับเจอพี่ใหญ่ลงมา
เขากันเมื่อเช้าเลยรู้ มาก่อนนะจ๊ะเมื่อเช้า
เจอพี่ใหญ่ลงมานี่ยก ทีละ5 ตัน6 ตันเลยครับยกทีเดียว รถกระบะเนี่ยครับทีเดียว เสร็จเลยจบเลย ยืนคู่กันครับ คันนั้นเป็นสเปรย์ครับ คันนั้นสเปรย์แต่ถ้ารถคันใดคันหนึ่งมีปัญหาก็เอาคันนั้นครับผม จะได้ไม่เสียเวลาครับ แต่รถก็ทยอยลงเรื่อยๆครับ คนไหนที่มีดัมก็จะมาลงฝั่งนี้ครับจะดัมลงฝั่งนี้ก็ได้ นะพวก6 ล้อจะยกก็ได้ครับผมจะยกฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นพวกรถเล็กรถ6 ล้อก็แล้วแต่ครับว่า จะไปลงฝั่งไหนครับผมนะ แต่รถใหญ่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยครับผม นี่ครับที่เชื่อมไป ก็ แน่นอยู่ครับไม่มีโก่งเลย ก็โอเคอยู่นะครับ อุปกรณ์ส่วนควบก็ไม่มีไหล ไม่มีรั่วไม่มีไหลครับ ขับรถเต้เหรอ ยกแล้วครับ นี่ครับ จะมีตัวยกนี่ยกทั้งเทรลเลอร์เลยครับขึ้นไป
ปีใหม่ เขาบอกเรารักปีใหม่
โอ้ โหโอ้ บอกมาเลอเลยครับนะ
เอาตอนนี้มันเปลี่ยนนะ
ป๊บป๊บป๊บ
ตั้งแต่6 โมง
เริ่มไหลแล้วครับ นี่ครับ สามคันยืนเรียงกันเลยครับ เนี่ยรถยกอ้อย เก็บ เยอะเหมือนกันนะครับผมกว่าจะ สมบูรณ์แต่ละคันครับ ก็ ปีนี้ก็เก็บไม่เยอะครับปีก่อนนั้นเก็บรายละเอียดนี่เยอะมาก แต่ปีนี้เก็บไม่เยอะครับผมก็ ลงทันเวลาโรงงานพอดีครับผม ก็ไม่มีปัญหาอะไร คันที่ทำเครื่องไปก็ปกติครับผม ก็จะมีแค่ปั๊มน้ำรั่วครับเปลี่ยนปั๊มน้ำไป ไอตอนทำเครื่อง test run อยู่หน้าร้านไม่เป็นไรครับพอโรงงานนี่ปั๊มน้ำรั่วเลยครับผมนะ โอ้ค่อนข้างที่จะ โอ้ แต่ใหญ่ๆเลยครับวิ่ง
ไต่พังเอ้ย
ฮะ
ไต่พังเอ้ย พวกฮะ
เคย
ไต่สไตล์แบบการ พี่เจมเลือดได้เลยเลือดเละเลย เครื่องฮอตเลย
มีแต่ตัวนี้ เอออันนี้รุด
บดโอ้
เอามุดไป มุดด้านใต้ไหม สายรุด
สายรุด สาย
ตรงไหนวะ รุกดอล
ช่างบอกแล้วเอาไปอู่เลยจะเสีย200
อ๋อ เดี๋ยวนะ
จ่ายอะไร
គេតខ្សែមិនគេតខ្សែសុទ្ធមកថ្មីតែជាង
อ้าว
เอาลองสตาร์ทดู
ลองสตาร์ทดู
อ๋อ
เจอแล้วครับ
ไม่พ่อแป้พ่อแป้ตัดไป
เฮ้ย <laughs> ไปแล้วเรียบร้อยครับติดเรียบร้อย
ได้ลงเกียร์ลงแกง ไอ้ลงเยอะไปได้ นี่เลย
โอเคเรียบร้อยครับผม รถครับอันตรายครับ
ไปกับคิวนะ
ไป ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทรัพย์มหาศาลเซอร์วิสด้วยนะครับผม ก็ทรัพย์มหาศาลเซอร์วิสยินดีให้บริการดุจดังพี่น้องครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหรือว่าจะติดต่อสอบถามก็ทางเบอร์โทรครับ 0883621322 ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ